สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะจ๊ะ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้ะ วันนี้ได้เลิกออกคลิป <laughs> นี่เป็นไง นี่ทุกคนจะออกรถน่ะ อีข้างคากเขาบอกไงคะ เออ ไม่ได้ออกง่ายๆนะ จะออกรถน่ะ ไม่ได้ออกง่ายๆนะ ต้องคนเครดิตดี เหรอ อีเครดิตดี อืม อีเครดิต อีเครดิต เอ่อ อีเครดิต เอ่อ เงินเยอะ อีคุณนายเงินเยอะ นะ เครดิตตายห่าแหละ ผัวมึงอะเครดิตดี เครดิตดีทุกอย่าง เครดิตดี ทำนู่นทำนี่ มีเงินสามารถ ทำแบบนู้นทำแบบนี้ได้ โอ้ย รู้แม้กระทั่งเครดิตบูโร เหรอ ทำเป็นพูดไปเหอะมึง นะ รู้ไม่จริงอย่าพูด นะ เดี๋ยวมึงจะโดน เดี๋ยวมึงจะโดน มึงรู้เหรอ ไอ้เครดิตบูโรนี่คืออะไร ฮะ อีโคก มึงรู้เหรอ ฮะ มึง มึง มึงเคยสัมผัสเหรอ มึงเคย มึงเคยติดเครดิตบูโรเหรอ กูถามหน่อย ฮะ มึงเคยติดเครดิตบูโรเหรอ มึงเลยรู้ รู้เช่นเห็นชาติ ว่าต้อง ต้องเครดิตดีนะ มีเงินเดือนเยอะๆ ถึงจะออกได้ เหรอ อีเหี้ย อีโง่ อีโชงโง่ นะ อาบน้ำยังพวกมึงอะ อาบน้ำยัง ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อวานตอนเช้า นะ เมื่อวานตอนเช้า ขึ้นเครื่องนะ แล้วทั้งวันอีกทุกคน ทั้งวัน นะ ทั้งสี่ตัว ทั้งวัน นะ อาบหรือยัง นะ ขับรถทั้งคืน ทั้งคืนนี่ เมื่อวานเนี่ย ขับรถกลับมาบ้านมึงเนี่ย ฮะ แล้วนอนเนี่ย มึงอาบหรือยัง กูถามหน่อย เสื้อผ้าเดิมชุดเดิม ฮะ มึงไปกันเนี่ย มึงอาบกันหรือยัง กี่เหม็นกี่เน่า นะ อีโสโครก อย่าบอกนะ อย่ามายุ่งกับเรื่องส่วนตัวมึง กูจะเสือก กูจะเสือก มีอะไรไหม ฮะ กูจะเสือก เหรอ กำลังใจเพียบ เหรอ กำลังใจ มีแต่ติ่ง ติ่งตาบอดของมึงอะนะ ติ่งตาบอดไม่รู้หูรู้แตกนะ อีคนที่ช่วยมึงอะนะ มันเป็นคนไทยหรือเปล่าวะ กูถามจริง ฮะ มันเป็นคนไทยหรือเปล่า ฮะ ควาย ช่วยคนไม่ดูหีดูแตดเลย นะ มันด่าคนไทย มันว่าคนไทย กูถามมึงหน่อย อีติ่ง มึงเป็นคนไทยป่ะ อีน้ำมัน ฮะ มึงเป็นคนไทยป่ะ ฮะ มึงต้องรอให้มันด่าพ่อด่าแม่มึงเปล่า ฮะ อีน้ำมัน กูถามหน่อย ฮะ โอ้ย ขอบคุณน้องน้ำมันที่เป็นร่มโพล่มไทร อีโคก กูเห็นมาตั้งแต่ผู้ใหญ่ใจดีนะ นะ ที่เขาให้มึงน่ะ ฮะ เป็นแม่ อยากเป็นแม่ ค่อยนี่เป็นลูกสาว ส่วนคิงคองเป็นลูกชาย อันนี้เป็นหลาน หลาน หลาน หลานน่ารักไหมคะ หลานน่ารักไหมคะ โถ่อีส้นตีน อีตอแหล นะพูดได้ทุกอย่างมึงอะนะสำเนียกตัวเองไว้มั่งมึงมีสิทธิ์อะไรกูถามหน่อยมึงมีสิทธิ์อะไรฮะอียี่แปดวันนะมึงอะโง่อีโง่ทำไมมึงไม่ให้ผัวมึงไปจดทะเบียนสมรสให้มึงฮะที่มีเงินน่ะซื้อซื้อรถได้นะเหรอผ่อนเจ็ดชั่วโคตรไปเหอะมึงอะนะ กูถามหน่อยในในเวลาที่ผัวมึงบอกว่าเก็บเงินเนี่ยฮะแล้วปล่อยให้มึงทำ ทำงานให้มันเนี่ยฮะมันให้มึงแค่แดกนะพอมาตอนนี้บอกมีเงินเก็บเงินมาตั้งแต่สมัยทำ YouTube แรกๆเก็บมาต้องนานเหรอเหรอเก็บมาต้องนาน เหรอโอ้โหเก็บตายเลยเนอะนะทำไมถอกถอกหำไปผ่อนรถศูนย์เปอร์เซ็นต์ฮะทำไมครัวไม่ทำทำไมลงรถไม่ทำไอ้โง่เป็นกูนะถ้ากูวางแผนว่ากูจะซื้อรถเนี่ยคนเรามันวางแผนใช่ไหมคะทุกคนมันต้องวางแผนเออรถมารถมากูจะต้องทำยังไงถูกไหมนี่อะไรอยู่ๆไปเอาเฮ้ยเงินอะไรมาแต่เงินอะไรก็ช่างพ่อช่างแม่มึงเหอะฮะอีควายมันบอกว่าไงทุกคนโอ้ยเก็บเงินมาแทบเออเก็บเงินต้องนาน ตอนเนี้ยหมดกระเป๋าเลยแล้วมันก็พูดว่าเงินหมดก็ช่างแม่งหาใหม่ดูมันพูดอีสัตว์ฮะ มันก็ไม่ใช่เงินมึงเก็บถ้าเป็นมึงเก็บมึงมึงอะหมดไปตั้งนานแล้วอีคกนะแต่ผัวมึงอะมัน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 ทำไมมันแอบมึงไงมันยักยอกมึงไงนะมึงมีสิทธิ์อะไรมันหลอกใช้มึงไงฮะอีขี้ข้านะอีขี้ข้าไม่รู้หิรู้แตดนะมึงมีสิทธิ์อะไรมึงแค่มีสิทธิ์บ้านกูแค่ยี่สิบแปดวันแล้วมึงก็ถอกกี่ไปสแตมป์อะคืออะไรฮะอีควายมึงคือผู้อาศัยสำเนียกไปมั่งนะมึงแค่มีสิทธิ์ในการ เป็นทาสให้มันมันมีสิทธิ์ทั้งบ้านทั้งรถอีควายอีโง่นะเขาพูดยังปาดเปียกปาดแฉะไม่รู้หิรู้แตดนะโอ้ยขอบคุณน้องที่เป็นร่มโพล่มไทรทำทุกอย่างให้เราทุกอย่างนะเป็นที่ปรึกษาให้เราทุกอย่างเหรอบอกมันด้วยนะสักวันหนึ่งถ้ามึงด่าแม่มันอ่ะมันจะรู้สึกยังไงฮะอีควายเป็นคนไทยหรือเปล่านะไม่ดูเลยว่าอีนี่มันด่าคนไทยมันมัน เขาเรียกอะไรมันปากหมาสัพเพเหระกูถามจริงเลยอีน้ำมันมึงมึงไปไปชอบมันด้วยสาเหตุอะไรวะฮะปากก็หมาฮะหน้าตาก็ขี้เหร่นะอีผู้ให้นะสันดานก็ไม่ดีนะโคตรเง่าก็ปากเสียนะมึงนี่โอ้โหนะ มึงเกิดเป็นคนบ้านมันดีกว่าไหมอีน้ำมันกูถามจริงฮะแน่จริงโชว์หน้าเซปิดหน้าทำไมวะ ฮะมึงปิดทำไมเหรอโอ้โหเป็นร่มโพล่มไทรเอ๊ะผู้ใหญ่ใจดีไม่รู้กี่คนเป็นร่มโพล่มไทรมึงแล้วทำไมพอมาตอนนี้ด่าเขานะเหมือนหมูเหมือนหมาควายลืมลืมหมดแล้วไงอีเนรคุณนะอีเนรคุณนะคนอย่างพวกมึงอะนะเขาเรียกว่าอะไร ทำดีทำดีก็ยกขึ้นหิ้งนะนะทำไม่ดีหรือเนรคุณไม่พอใจกูก็ลืมนะแล้วก็ด่าใส่เขานะมึงจะทำเหี้ยอะไรก็เรื่องของพวกมึงนะพวกกูมีสิทธิ์จอบมึงจะไป เอ่อจะไปขายที่ดินจะไปจำนำที่ดินก็ช่างหัวพ่อหัวแม่มึงนะ ทำเยอะๆนะอะไรที่ชั่วๆทำออกมาเยอะๆอย่าหยุดทำนะเดี๋ยวกูไม่มีเดี๋ยวกูไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรกูไม่มีเอ่อ กูไม่กูจะได้มีเวลาจอบมึงนะบริหารปากพวกกูนะในเมื่อมึงสันดาน แบบนี้แล้วก็เอ่อทำ ทำนำสิ่งที่ที่ที่อะไรวะ แต่ก่อนมึงเคยดูถูกเขานะ นะมึงบอกว่าไงมึงไม่เคยดูถูกคนนะมึงดูถูกเฉพาะคนที่ว่ามึงกูถามมึงหน่อยเขาว่าอะไรมึงอีสัตว์เขาว่าอะไรมึงเขาเข้าไปเม้นเขาไม่ไปบอกเขาไม่ไปสอนมึงด่าเขาก่อนไงอีส้นตีนนะพอมาตอนนี้ร้องขอชีวิตนะเออค่อยถูกใส่ร้ายนะเขามาด่าค่อยค่อยด่าค่อยด่าเฉพาะคนเหรอด่าเฉพาะคนเหรอนะพอมาตอนนี้บอกว่าไงค่อยไม่ใส่ใจหรอกใครจะว่าอะไรก็ช่างค่อยสนใจเฉพาะคนที่เห็นใจค่อยใครเห็นใจมึงนะเขาจะเอาตีนกระทืบหน้ามึงไงอีสัตว์ฮะนะถ้าเขาเห็นใจมึงก็คงไม่นะโดนมึงไม่มึงคงไม่โดนตบ ที่กรุงเทพหรอกกูจะบอกให้นะมึงรู้เปล่าเขาเกลียดมึงกันทั่วโลกนะคนรักมึงกี่ตัวคนเกลียดมึงเป็นล้านนะมึงจะบอกเลยคนรักมึงเป็นแสนเหรอ คลิปมึงสี่ชั่วโมงยังมีแค่สองพันว้าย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 ทุกคนถ้าฟังอยู่นะ นะอย่าไปจอบมันเด้อนะถ้าจอบมันก็จอบอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปกดดูนะคะอย่าเข้าไปกดดูอย่าให้มันมีรายได้ในเมื่อมันมีปัญญาซื้อรถก็ให้แม่งหาเงินกันไปนะหาเงินกูไม่สนหรอกมึงจะวิธีไหนวิธีเหี้ยวิธี หีวิธีแตดอะไรของมึงอะนะนะก็ทำมาหาแดกไปนะจะไปภูเก็ตจะไปเหี้ยอะไรก็เรื่องหัวพ่อหัวแม่มึงนะ แหมจะไปภูเก็ตไปเหอะอีส้นตีนนะจะไปเหี้ยอะไรก็ไปเหอะนะพวกมึงอะพวกไม่เคยมีนะอีพวกอะไร อีพวกไม่เคยมีอีพวกเอ่อเขาเรียกอะไร อยากได้อยากมีนะมีแค่นี้โอ้ยอวดคุยนะพูดต่างๆนานาขอบคุณทุกกำลังใจกำลังตีนไงอีเหี้ยเอาไหมกระทืบ dislike ให้มึงอ่ะเออกูกระทืบ dislike เลยอย่างแรงนะกำลังตีนไงนะด่ากูกูจะด่ามึงทุกวันนะ ปากมึงอะนะมันไม่มันเขาเรียกอะไรสันดานมึงไม่เคยเปลี่ยนนะสันดานดิบสันดานลึกๆนะในด้านดำของมึงอะด้านมืดน่ะมันเยอะนะต้องด่านะไม่ด่าแล้วนอนไม่หลับกูอะนะเพราะอะไรเพราะคนมันชั่วมึงไงนะถ้าคนดีๆกูก็ไม่ทำหรอกนะกูก็ไม่ด่ากูไม่เกี่ยวแต่กูไม่ยุ่งแต่คนชั่วๆอย่างมึงอะนะ สองตัวนะ ไอ้เหี้ยแหมทำเป็นนั่งขับรถถูไอ้ส้นตีนฮะเสื้อน้ำก็ไม่อาบชุดตั้งแต่เมื่อวานไอ้โสโครกนะเป็นไงเจออีหมอยเอาตีนนาบกระจกไปแล้วเจอไปเรียบร้อยใช่ไหมอย่าลืมเอ้ยอย่าลืมให้อีหมอยมันรดน้ำมนต์ออกไปออกไปด้วยนะฮะจะได้ความซวยจะได้เข้ามาหาพวกมึงเข้าใจป่ะฮะแล้วนี่ทุกคนเดี๋ยวกลับบ้านไปนะโอ้ยอีโคกหน้าบานนะโคตรเง่ากะมาฉลองอืมเอาเหอะ เจ้าพระคุณขอให้มันนะสักวันหนึ่งมันจะต้องแดงนะอะไรที่มึงทำอะไรไม่ดีอ่ะมันจะต้องแดงนะ ดูกันไปดูกันไปนานๆนะดูมันมาหกเจ็ดปีแล้วทุกคนดูแม่งต่อไปนะดูความบรรลัยของพวกมันดูความตอแหลของพวกมันว่ามันจะออกมาสักกี่น้ำนะความสันดานของพวกมันนะมันเก็บได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็ผุดนะ เอาเวลามึงอะนะแทนที่จะเอาเงินไปซื้อรถไปรักษาลูกมึงก่อนไหมฮะอีอะอีอะขึ้นเครื่องเห็นโวยวายใหญ่เลยไม่ใช่เหรอฮะไม่โอ้ยค่อยอะครั้งแรกในชีวิตเนี่ยที่นั่งเครื่องเนี่ยโอ้ยค่อยตื่นเต้น เสืออีเขาเป็นไงเนี่ยวาสนาค่อยได้ขึ้นครั้งแรกเหรอเหรอโถอีควาย นะแค่เนี้ย นะแหมเนี่ยมันก็เหมือนกันแหละเครื่องบินถ้านั่งไปไกลๆไปยุโรปถ้าไป เอ่อเรานั่งไปกรุงเทพคล้ายๆกันโถไอสัตว์ถ้ามึงพูดไม่ถ้ามึงรู้ไม่จริงอย่าพูดนะนะ อีควายกูไม่ได้ดูถูกสายการบินกูดูถูกพวกมึงนะสมเพชแหนซื้อตั๋วพันเก้าอีส้นเตนกระจอกนะ แน่จริงมึงนั่งไอ้นี่เด้ business หรือ first class นะเออกูเชื่อมึงกล้าไหมมึงกล้าไหม first class business มึงกล้าไหมรู้จักไหมชั้นหนึ่งอะกูบอกมึงชั้นหนึ่งนะเผื่อมึงโง่นะอีคนเอ่ออีคนเครดิตใหญ่นะคนคนที่จะออกรถได้ต้องมีเงินเดือนเยอะๆเครดิตดีๆเราบอกแล้วถ้าเครดิตเนี่ยเราอะเครดิตดีถ้าเครดิตไม่ดีเราไม่ได้รถมาง่ายๆหรอกเหรอเหรอเครดิตดีแต่ผ่อนรถศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะเครดิตดีปล่อยรถขายไม่มีปัญญาแล้วตอนนั้นบอกไม่มีปัญญาแล้วขายไปทำพ่อมึงเหรอฮะไอสัตว์มึงขายไปทำพ่อมึงเหรออ้าวไหนมึงบอกมึงติดทหารหรือว่ามึงติดเอ่อแบ็คลิสต์ตัวใดตัวหนึ่งทำไมมึงซื้อไม่ได้ทำไมมึงไม่เอาเงินไปจดทะเบียนให้มึงผัวมึงอะทำไมไม่จดทะเบียนให้มึงฮะอีโง่อะไรที่มันสำคัญก็ไม่ทำอะไรไม่สำคัญนะพวกมึงนี่เสือกนะเสือกและนำเหนอนะโอ้ยทำไปเถอะนะทำไปเยอะๆนะโอ้ยรถใหม่รถเนี่ยจองกันเป็นครึ่งปีนะพอพอดีมันมีรถพอดีรถมันมีมาได้อาทิตย์หนึ่งเหรอรู้ดีทุกอย่างรู้ดีทุกเรื่องเหรออีคุณนายอีคุณนายขาเบียดนะอีโสโครกอีน้ำไม่อาบอีกี่ไม่ล้างนะอีทรพี อีลูกแม่ไม่รักแม่มึงก็รักตอนนี้แหละใช่ไหมแม่มึงก็เป็นไงโอ๊ยไปไหนแล้วก็อยากเอาแม่ไปด้วยเหรอเหรอแต่ก่อนเป็นไงด่าแม่นะเงินให้แม่ก็ปีละสองพันบางทีก็ไม่ให้เลยตอนนี้รักแม่ขึ้นมาทันทีเหรออีสร้างภาพอีตอแหลนะอีปากหมานะเอ้ยเคยไม่เคยดูถูกใครเหรอมึงไม่เคยดูถูกก็มึงดูถูกพวกเมียฝรั่งไงมึงดูถูกคนรักล้างห้องน้ำไงฮะดูถูกคนทำทำทำความสะอาดไงอีสัตว์อย่าพูดนะมึงพูดออกมาเนี่ยภาพรวมโดนหมดทุกคนฮะพอมาตอนนี้เป็นไงทำเป็นโอ้ยนะสร้างภาพว่าโดนกระทำโถ่อีชั่วอีอีตอแหลไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ